ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ห้าเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ สามถึงหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยในวันนี้นะคะเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนเป็นฉบับที่ห้าโดยจะมีผลกระทบตั้งแต่วันพรุ่งนี้ สามถึงหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเนื้อหาใจความของประกาศนะครับในช่วงวันที่ สามถึงหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่รวมถึงจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้น โดยจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางแห่งโดยจะเริ่มมีผลกระทบในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกก่อนส่วนภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ตอนบนจะได้รับผลกระทบในระยะต่อไป จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง รวมถึงขอให้ระวังฟ้าผ่าในขณะที่เกิดพายุฤดูร้อนไว้ด้วย สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วย โดยจะมีผลกระทบดังนี้ในวันพรุ่งนี้ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคเหนือบริเวณจังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิ ขอนแก่น และมหาสารคาม ส่วนภาคกลางบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี และสิงห์บุรี ส่วนภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วน สี่ถึงห้า เมษายน สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ ภาคเหนือบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา และบุรีรัมย์ ส่วนภาคกลางบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยนะครับ ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้บริเวณจังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ ส่วนวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคเหนือบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย และกำแพงเพชร ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย ขอนแก่น ชัยภูมิ และนครราชสีมา ส่วนภาคกลางบริเวณจังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท นครปฐม สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ส่วนภาคใต้บริเวณจังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางรอกใหม่จากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ประกอบกับจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก เคลื่อนเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงบริเวณภาคกลางทางตอนบน ในขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดต่อเนื่องกันหลายวัน อันหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงยังคงปกคลุมบริเวณทะเลฝั่งอันดามันทางตอนบนจะทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลฝั่งอันดามันก็จะมีกำลังแรงโดยทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองอาจจะสูงได้มากกว่า สาม เมตรจึงขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกระวังอันตรายจากฝนที่จะตกหนักไว้ด้วยส่วนชาวเรือบริเวณทะเลฝั่งอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังในเรือใหญ่ส่วนเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันพรุ่งนี้ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดซึ่งทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศจะนำข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆจากทางราชการรวมถึงกรมอุตุนิยมวิทยามาแจ้งให้พี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องครับผมขอบคุณครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ